นี่เป็นฝักของเพกาหรือชาวบ้านเรียกว่าหมากลิ้นฟ้าจำนวนมากที่คุณแม่ไพฑูรย์ขานจาเกษตรกรชาวบ้านหนองกุงเต่าตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามได้นำมาวางขายที่ตลาดนัดสีเขียวภายในสวนศรีสวัสดิ์ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามซึ่งต่างก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนแวะเวียนเดินทางไปซื้อรับประทานกันอย่างต่อเนื่อง อีกอย่างฝักของเพกามีประโยชน์ต่อร่างกายมีรสหวานขม สามารถนำไปรับประทานกับลาบก้อยป่นก็อร่อยอย่างลงตัว โดยคุณแม่ไพฑูรย์ขานจาเกษตรกรชาวบ้านหนองกุงเต่าที่นำฝักของเพกามาวางขายได้บอกว่า เพกาหรือว่าหมากลิ้นฟ้าเป็นพืชไม้พื้นถิ่นเป็นพืชสมุนไพรที่หลายคนนั้นชื่นชอบนำไปรับประทานกับลาบก้อยหรือว่านำฝักไปสับให้ละเอียดก็ทำเป็นลาบหมากลิ้นฟ้าก็ได้เช่นกันโดยต้นเพกาตนเองนั้นได้ปลูกไว้รอบๆบ้านและก็ตามไร่สวนปัจจุบันมีจำนวนกว่า30ต้นใช้ระยะเวลาในการปลูกประมาณ5เดือนก็เริ่มให้ฝักได้แล้วและในตอนนี้เป็นช่วงฤดูกาลที่เพกานั้นออกฝักจำนวนมากตนเองก็จึงเก็บฝักเพกามามัดเป็นพวงจำนวน 2-4 ฝักก็จะขายในราคาพวงละ20 บาทและก็มาวางขายที่ตลาดนัดสีเขียวแห่งนี้ควบคู่กันไปกับพืชผักชนิดอื่นๆเช่นกล้วยที่เน้นปลูกแบบปลอดสารเคมีซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับ
จ้า
เห็นวางอยู่นี่เขาเอิ้นหมากอิหยังก่อน
หมากเพกา
เพกา
บ้านเฮาเอิ้นหมากลิ้นฟ้า
หมากลิ้นฟ้า
จ้า
โอ้เป็นพืชท้องถิ่นบ่คือจังใดนี่
โอ้ยบ้านว่าท้องถิ่นก็แม่นท้องถิ่นทั่วความธรรมชาตินั่นแหม่หัวหน้า
ธรรมชาติ
จ้า ปลูกตามบ้านตามเมืองเฮานี่ล่ะ
ส่วนใหญ่เขาปลูกไว้ไสนี่รอบบ้านสิ
รอบ้านกับรอนา รอสวนนาจ้าน้ำปลอดภัยค่ะ
ครับว่าสิได้หน่วยนี่
5 เดือน
5 เดือน
ดินฟ้า4 เดือนกว่านึงจ้า
เดือนกว่า
จ้าจ้า
ปลูกไว้หลายพันใดคือได้เอามาหลายมาขายหลายแต่มื้อนี้
อันผู้หายเป็น10 กว่าต้นแล้วล่ะหัวหน้าอยู่หน้าอีก4-5 ต้นอีกอยู่ขอบนึงอีก5-6 ต้นอีกอ้อมหันสรุปสะผลก็สิเป็นไรพุ่นล่ะหัวหน้า
โอ้
จ้า
หลายต้นอยู่
จ้าตัดทิ่มครึ่งนึงแล้วนี่มันอังมันเสียงจ้า
ครับผลผลิตนี่ได้สู้เดือนบ่คือจังไดมันออกเป็นยามคือจังได
มันออกเป็นย่ามเดียวนี่มันโคก
มันหลาย
มันหลาย
โอ้ครับเอาเห็นมื้อนี้เอามาวางขายนี่ขายจังได
พวงละ20 บาท3 พวง50
โอ้พวงหนึงนี่ได้จักหน่วยนี่
2 หน่วยก็มี3 หน่วยก็มี4 หน่วยก็มีแล้วแต่หน่อยใหญ่จ้า
หน่วยใหญ่
จ้า
ครับส่วนใหญ่เพิ่นเอาไปกินกับหยัง
กับป่นกับลาบกับก้อยเป็นสมุนไพร
สมุนไพรพร้อมเด้
จ้า
โอ้เป็นยาพร้อม
เป็นยาจ้า บางคนเพิ่นก็เอาไปลาบไปก้อยเอา
ครับ
จ้าใส่ข้าวคั่วหัวหอมเอานี่ละจ้า
ส่วนใหญ่ก็กินน้ำลาบน้ำก้อยเนาะ
จ้ากับส้มตำเฮานี่ก็ได้
รสชาติมันออกจังไดครับเนี่ย
ออกหวานๆขมๆเอาจ้าออกอ้อยมอยพอดีพอดีจ้าบ่ขมหลายแล้วก็บ่หวานหลายจ้า
ขมหวาน แล้วแต่คนมักแม่นบ่
จ้า
อ๋อครับครับผลผลิตของเขาก็คืออยู่นี่เอามาขายนี่ก็คืออยู่สวนของเขาเอง
จ้าจ้าอ้อมบ้านอ้อมเฮียนเฮาอยู่จ้าจ้า
ครับเอามื้อนี้ขายดีบ่เป็นจังได
ก็พอได้ขายเป็นหัวหน้าก็ได้ย้อนอยู่นี่ล่ะ
ได้อยู่เนาะ
จ้าจ้า
ลิ้นฟ้านี่แหละ
จ้า
โอ้
มีแต่บักลิ้นฟ้ากับกล้วยนิดนิดน้อยๆเท่านั้นมีแต่บักลิ้นฟ้าละส่วนหนักอะจ้า
ถือว่าขายดีเนาะ
จ้าจ้า
ขายอยู่นี่ทุกอาทิตย์บ่
มาแต่วันอาทิตย์ วันพุธโดนๆจังมาเทื่อนึงวันพุธอันบ่ใครได้มาค่าเฮ็ดเวียกจ้า
โอ้แต่ว่ามื้อนี้คึกคักบ่ครับเสาร์วันอาทิตย์เป็นวันหยุด
จ้า
อ๋อ
คึกคัก
ขายดี
จ้าขายดีคนก็ย่างดีดีหมู่เพิ่นมาลูกค้าเพิ่นก็ย่างดีให้อยู่มื้อนี้จ้าจ้า
ครับตลาดนัดอันนี้ก็คือเป็นตลาดนัดสีเขียว
จ้า
ปลอดสาร
เพิ่นจำได้แล้วเพิ่นเลยขันใจแล้วเพิ่นเลยมาจ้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 า
อ๋อขายดี